เพลงเจนนี่อีกหนึ่งเพลงได้ไหม
ได้เอาเปิดมา
อ่าเปิดมา
มา
ไม่ให้หนูร้องไง
เปิดมาให้ฉันไม่กล้าร้องอ่ะไม่
เออ
อ๋อเลิกคุยทั้ง
ติดใจ
เออ
อำเภอ
เพราะเธออยู่ไหมนะ
เอ
อ๋อ
เธอเล่นกับใครตอนนี้
อ เออ
วันนี้วันนี้เจอพี่เจนนี่ตัวจริงพี่เจนนี่ตัวหอมไหมลูก
หอมมากเลย
เพราะว่าพี่ใช้น้ำหอมเอน
หอมมากนะ
หอม
ชาน
นี
ว่านี่เลย
่
เอนชาน
เอ็นสัตว์นะคะ
เอ็นชาน
อ่ะทำเหมือนพี่เร็วเอนชาน
อ่ะ
เอสัตว์นะคะ
เออ
อ๋อ ผู้ชายต้องหลงไหล
ปึ๊บ ปึ๊บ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 เฮ้ยหอมจัง
เออ
พี่บุ๊คเป็นไงแล้วฉีดแล้วอาการมันเป็นยังไงลูก
เออ จ้ะ ตายละตายละ
ก็มันหอมมาก
อ๋อฉีดแล้วอาการก็
เออ
ก็ถ้ายังกดนะคะทุกคน
มันหอมมาก
เออ
ที่ยืนยันแล้วก็ชำระเงินมาด้วย
เออ
ถ้าชำระเงินมา
เจ้าของเป็นคนใต้พรีเซนเตอร์คนอีสาน
ซื้อแล้วซื้อเลยนะคะใส่จริงมาก
เออ
ผู้ชายผู้หญิงจริงมาก
เออ
อ๋อ
เอาเจอละคุณอำเภอ
เออเกณฑ์คนทั้งอำเภอมาแพ็คของเพราะคุณ
ได้
เออ
เจนนี่คนเดียว
คนเดียวเลยคนนี้คือใคร
เอ อ
ใคร
ใครคะ
ทางหลัง
อ่าอันนี้แฟนกับแฟนเก่า
คนนี้คือใครคะ
คนที่แฟนพี่
แฟนเก่า
แฟนเก่า
แฟนใหม่พี่หล่อมาก
หล่อมากเลย
เอ้ยพี่ยิวพี่ยิวไง
นะคะ ถ้าเจอซื้อแล้วซื้อเลยค่ะสองอันจ้ะ
เออเหลือเท่าไหร่สองอัน
อ๋อ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แค่
เหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
เหลือ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เอาแต่จริงหลินแล้วจริงๆหลินอยากขายเท่าไหร่ล่ะลูก
หนูหนูแปดแปดเก้าก็ได้
แปดแปดเก้าแปดแปดเก้าวันนี้ซาน่าไม่ขายนะคะแต่น้องหลินขาย
อ๋อแปดแปดเก้า
นี่เลยนะคะน้ำหอมไม่ใช่แม่
วันนี้นะคะใครที่อยากได้หนึ่งแถมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเท่านั้นค่ะ
เออ
แปดแปดเก้า
มาไม่ก็คือทุกคนที่ซื้อแล้วชำระเงินมาให้ด้วยนะคะ
เออ
ถ้าซื้อแล้วน้ำอาจถ้าน้ำหอมกลิ่นนี้จะให้ผู้ชายหลงรัก
เออ
ของเรา
อ๋อ
แต่หลงรักของเราคือใครคะเจนนี่คนนั้นเลยค่ะ
เออนั่นแหละที่หลินพูดนะมีเหตุผล
เออ แล้วถ้าแล้วถ้าพี่เจนนี่ฉีดอยากให้ผู้ชายคนไหน
เอาคนไหน
มาก
เอาคนไหนเลยคะ
เอาคนแรก
คนแรกคือใครคนแรกคือใคร
เออ
เออ
อ๋อ
เออ
ถ้าเราซื้อแล้วกลิ่นจะหอม
เออ
นี่ตัวจะหอมเราจะหอมมากๆนะคะพร้อมกันนะ
เออมา
นับหนึ่งถอยหลังนับหนึ่งหนึ่งสิบได้
หนึ่ง นะ
ได้แล้วค่ะ
เอ อ ยังไม่นับเลยอ่ะ
ชอบ
ชอบ
เอาไหม
เอาไหม
ชอบลิเวอร์
สองบ้านสุดท้ายสองบ้านสุดท้าย
เออ
เก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะสองบ้านสุดท้ายจะก็เหลือแค่สองบ้านสุดท้าย
เอาสองบ้านสุดท้าย
อ่ะสองวันสุดท้าย
อ่ะขอขอสองบ้านสุดท้ายค่ะให้น้องหลินค่ะ
อ่ะสองเด้อน้องหญิงบอกบอกน้องสองเด้อสองเด้อขอสองเด้อ
ขอน้องหลินบอกว่าขอสองเด้อ ทุกคนค่ะวันนี้กดได้เลยนะคะในตะกร้า
แม่
ยังไงลูก
กลิ่นหอมมากอินซันนะคะถ้าซื้อแล้วแล้วก็ปักให้ด้วยนะคะเพราะว่าน้ำหอมหอมมาก
เออ เออถ้าซื้อแล้วปักให้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
หายไปไหน
น่า
อ่า
มันบักไปแล้วมันขายดีเกิน
ทุกคนจะตัดสินใจได้ไหม
ตัดสินใจว่าอะไรดี
ว่าหนูจะให้ลูกค้าเอานี้ไปโพลูกค้าไปเลยเพราะว่าน้องหลินจะมาไลฟ์กับพี่จินนี่อีกทุกวัน
เออ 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 อรวยด้วย
ทุกวันนะคะ ถ้าถ้าเจอพี่โบอยู่ตรงนี้นะ
เออ
อันนี้ได้อีกสองโปรท้าย
อ๋อ
เออ
แน่นอนค่ะจัดเต็มจ้า
เอ
เออ
จัดเลยจ้า
อจัดเลย
ขาย
วันนี้
จ้า
เก่งวะ
วันนี้พี่เจนนี่พูดน้อยมากน้องหลินพูดเก่งมาก
ดูวันดูพูด ฉันดูไม่เป็นงานไปเลยอ่ะเออ
เออ
อันนี้นะคะน้ำหอมของเราก็มีราคาถูกมาก
อ่า
อืม
แต่ว่าน้ำหอมกลิ่นจีหอมกลิ่นผู้ชายกลิ่นอะไรกลิ่นเจนนี่แน่นอนค่ะ
เออ นี่
อ่า
เอาโอเคเดี๋ยวน้ำหอมพี่ค้างตะกร้าไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวนี้มีขายตัว
ค่ะ
ได้
หนึ่ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ support พวกเรานะคะแบรนด์เอนชาน
เลยขอบคุณนะคะ
เออ
จากจังหวัดสตูลนะคะกดได้เลยนะคะสวัสดีค่
อีกตัวหนึ่ง
สวัสดีค่
ะ
โอ้
ะ
ว้าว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 ค่ะ
นะ ซื้อหอมแก้มแม่หน่อยลูก
ต่อไปนี้บูมจะใช้
นะ
ของลิ้นเหรอ
ทุกวันนะคะต่อไปนี้บุมจะใช้ทุกวันแม่ใช่ไหมคะน้องเหรียญ
ทุกวัน
เออ
พี่บูมอยากมีแฟนเพิ่มมาต้องใช้สีไหน
โอ้ยเอาไว้ก่อน
ทำไมอยากมีแฟนเพิ่มต้องใช้สีไหนฮะ
ตะกร้า
อ่ะมันจะบอกว่าทุกคนก็ซื้อแต่ทุกคน
ขึ้นทีเดียวเลยไหมคือได้
พี่บูมอยากมีแฟน
ได้
ร้อยห้าสิบคนต้องใช้
พี่บูมพี่บูม
อยู่ใน
กลิ่นไหน
จะกินนี้เลยค่ะ
คิวปะ
กลิ่นนี้ใช่ไหม
กินสัน
มีอันนี้อยู่ในคิว
ถ้าใช้กลิ่นนี้พี่บูมจะมีแฟนร้อยห้าสิบคนไหม
อ่ะโอ้โหน้ำส้มอีกแล้ว
อ่ะ
น้ำส่งอีกแล้ว
น้ำชงอีกแล้ว
แต่มาขายอย่างตอนนี้เสียดาย
ขายนำเนี่ย
ใครเนี่ย
ขายช่วยพี่ได้ไหม
อันนี้นะคะน้ำส้มตัวนี้ทานได้กินกับน้ำได้ถ้าประมาณแบบว่ากินสองซอง
อืม
กินสองซองน้องหลินมาให้แล้ว
เออ
เออ
แต่โบซ่อนน้องหลินนะคะพี่โบมาเรียบร้อยแต่จะให้แบบนี้ให้นะคะจัด
เออ ยังไงคะ
จ้ะ
โปรให้ราคาร้อยสิบเก้านี้เลยโซกับน้ำให้ดู
เด้อ
เออส่งกับน้ำให้ดู
ขอโปรขอโปร
ขอโปรอ่ะทุกคนค่ะเอาพี่หลาขอเนี่ยยืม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 อ่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะเป็นน้ำชงซีรีเลิฟเนาะหนึ่งกระสอบใหญ่มีห้าสิบซองเลยนะคะ
อัน
ตัวนี้
โอ้
คือใหญ่มากคุ้มมากมีห้าสิบซอง
ฮะ ขอแก้วชงจ้ะ
ใช่มีห้าสิบซองแล้วเนี่ยเอาแกแก
ขอโปรเหลือเท่าไหร่จ้าวันนี้
เดี๋ยววันนี้ให้โปรพิเศษนะคะ เฉพาะในไลฟ์พี่เจนนี่เลยเหลือแค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ
ฮะ
ค่ะ
้ห้านาทีจับเลยจบ
ห้าสิบซอง
ห้าสิบซอง
ห้าสิบซองจริงพี่บูม
จบห้านาที
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไม่ต้องพูดกันเยอะเจ็บคอ
ใช
อื่ม
มามามาขอกินหน่อย
เดี๋ยวพี่เดนชงให้หลินนะ
โอ้ยอุ้ยตอนนี้มีคูปองด้วยเหลือสองร้อยเก้าบาทค่ะ
ได้
เอ้
โอ้โห
เฮ้ยคูปองเข้าคูปองเข้า
ยอะไรอ่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
เอาเอาฉีกให้แล้วฉีกให้แล้ว
เสร็จแล้ว
ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำชงที่รวมสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวนะคะ
จ้ะ
มาครบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ สารตั้งต้นกลูตาทุกตัวนะคะ พวกวิตามินซี acerola cherry โคเอนไซม์
มาเอาเงินส่งให้
คิว เทน สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ
เออ
ลูกค้าก็จะได้เรื่องความแบบว่าผิว
ช้อนที่มา
อ้า
สวยสุขภาพดีนะคะ
ย
ผิวออร่าคือจากภายในสู่ภายนอกเนาะกินตัวนี้ลูกค้าไม่ต้อง
พี่คะเอากล้องไหม กล้องกล้อง
เอาเลยลูก
แบบว่าไม่ต้องไปกินหลายตัวแบบซ้ำกันได้เลย เพราะว่าเรารวมมาให้หมดแล้วนะคะแล้วก็รสชาติ
อืม
ไม่ขอ
ขออีก
ตัวนี้นะ
กันไกลหน่อย
แก้วหนึ่ง
คะ จะเป็นรสชาติแบบพีชเบอร์รี่แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ
ตัดได้ใช่ไหมคะ
เราส่งตรวจแลบ เอส จี เอส แล้วนะคะ ไม่มีแป้งไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลนะคะ เป็นรสชาติความหวานจากสารสกัดที่เป็นผลไม้ที่เราใส่ลงไปจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะหลิน
อร่อยมากๆตัวนี้นะคะ
หนูหนูกินไหม
ได้ค่ะ
โอเคอุ้ยหนูเก่งจังเลยเนาะ
ถึงเวอ
เก่งมาก
ร์
แกเหลือตอนนี้มีคนกดได้สองร้อยเก้าบาทแล้วมันห้าสิบซองนะ
ใช่ค่ะถูก
เลิศ
แล้วดูเจ้าของแบรนด์สิ
มาก ใช่ เพราะว่าปกปกปกติปกติ
สวยมากออร่า
กิน
อ่ะ
ตัวนี้
วันละกี่ซอง
ไปแล้ว
กินวันละ ถ้าเกิดว่าบูสต์ผิวแบบเร่งด่วนก็จะกินเช้าสองเย็นสองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบพอใจในผิวเราแล้วเรากินแค่วันละซองได้เลยไอ้วันละวันละหนึ่งถึงอุ้ยยังยกตีนขึ้น
โอ้โห ไม่เป็นอย่างว่าเป็นอย่างจ้าว่าเป็นอย่าง
อุ้ย มันไม่อย่าง
ว่าเป็นอย่างค่ะ
ทุกคนกดได้เลยนะคะเพราะว่าปกติตัวนี้โบอะ
จ้า เฮ้ยโบเขาได้ร้อยเจ็ดเก้าอ่ะ
ว้าวมีคนกดได้ร้อยเจ็ดเก้า
มันห้าสิบซอง
ปัด
โอ้โหห้าสิบ
นะ
ใช่นะ
สอง
อ่ะใช่ค่ะ
อะไรอ่ะนี่เห็นไหมนี่คือได้คูปอง support เยอะมากเร็วๆตอน่นี้เหลืออีกสามนาที
ใช ใช่ค่ะแล้วด้วยความที่มันมีมะเขือเทศเนาะทุกคนมันก็จะแบบว่าได้ความแบบอมชมพูอย่างนี้ด้วยเนาะใครอยากแบบว่าออร่านะคะกินตัวนี้ได้เลยอร่อยมากๆนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะตัวนี้โบส่งตรวจแล้วนะคะมีผลตรวจจากแลบนะคะไม่ผสมแป้งไม่
ไม่รู้
เออ
ผสมน้ำตาลนะตัวนี้แบบว่ากินดีมากปกติโบส่งออกต่างประเทศนะคะหลักๆในไทยก็เลยแบบว่า
คนให้หน่อยเอาคนให้หน่อย คนให้หน่อยคนให้หน่อย คนให้พี่บูมหน่อย
ไม่ได้ทำการตลาดอะไรมากมายนะคะก็ขอแบบว่าขอให้ทุกคนรู้จักในไลฟ์พี่เจนนี่
เออ
มันคือรสชาติของอะไรอะโบ
เนาะ มันเป็นพีชเบอร์รี่ค่ะพี่เจนใช่เป็นพีชเบอร์รี่แล้ว
อร่อยมากเลยอะ
มันพิพิธอันนี้ด้วยอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ไหนจ๋ามา
ใช่
พีชเบอร์รี่
พี่
พีชเบอร์รี่
น้องเด่นและพี่บูมกินหน่อย
ใช่อร่อยมากตัวนี้
เธอห้าสิบซองในราคาอะไรอ่ะไม่ถึงสองร้อยลดมาก
ใช
โอ้โห
เลยอ่ะหลินหลินเอาโปรมาทั้ง
่ ใช่ปกติหนูขายอยู่ต่างประเทศอยู่สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ว้าย
เลิศ
แต่ว่าตอนนี้ในไทยก็คือจัดโปรให้แบบ
อย่าไปยอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉ่ำมาก
ขออนุญาตดูให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะห่อใหญ่แบบนี้ห้าสิบซองนี่ดูดู
อ่าได้ ใช่ได้เยอะมากทุกคน
ว้าว
อร่อยไหมพี่ภูมิลองชิมดู
สองสองเข้มข้นเลยอ่ะ
ใช่
กินสองซอง
เยอะมากทุก่คนนี่เยอะมากจริงๆนะคะ
ใช
ข้าวขอแก้วหน่อย
อยากให้
จะได้แบบว่าทั้งผิวตัวผิวหน้าเลยเพราะว่ามันบำรุงทั้งตัว
นี่ ใช่อ่ะสองนาทีสุดท้ายเร็วๆค่ะ
อ่ะ อ่ะหลินออนแม่แม่หลินบอกแม่แม่กดเร็ว
แม่แม่กดนะคะกดเลยนะ กดให้ดูให้ดู
อ่าให้ดูให้ดู
อุ้ยชงง่ายมากมันเป็นรสชาติของอะไรคะหลิน
คอมพิว
อ้าว
มันกินแล้วมันมันช่วยมันช่วย
เลิศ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 
มาช่วยผิวสวย
เรื่องอะไร โอ
อ่า
้
ก็เรามีมีบูธให้ด้วยค่ะแม่ก็มีกินแบบว่าถ้าแบบซองอย่างนี้จะกิน ห้าโมงเย็น
โอ้
ห้าโมงเย็นกินห้าโมงเย็นพี่บู
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นเท่านั้นคุณผู้ชมอืม
พี่โบพี่โบออกมาก่อนเพราะว่ามันต้องกินห้าโมงเย็น
เดี๋ยวกินห้าโมงเย็นทุกคนอย่าเพิ่งกินนะคะใครกดไป
ขอทิชชู่
ประมาณถ้า
กินห้าโมงเย็นค่ะ
ลุกขึ้นมากินสองซอง
จ้า
เออ
ถ้ากินสองซองเหรอแค่แปดร้อยสิบเก้าจ้ะ
อ่า
ว้ายจ้ะ
แล้วต้องกินกี่โมง
จะให้ดู
เดี๋ยวจะให้ดู
อ่ะ
อ๋อขอไอ้ขาตั้งกล้องหน่อย
แม่แม่กดกันได้เลยนะคะราคานี้คือถูกมากไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนเลยนะคะมีคนกดได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เออ เราต้องกินกี่โมงนะหลิน
อาตื่นเช้ากับแม่ขา
เออ
คุณแม่ถ้ากินแล้วสบายถ้าเราจะกินผุดขาผุดนะคะ
อ่
เออ
สวยมากนี่เจนนี่สวยมากแน่นอนนะ
า อ่า อ่า
เออ
ผุดขาด้วยเดินสวยมาก
ก่อน
จะกินได้
อ่
อ่
สวย
า
า
แน่นอนค่ะ
เสียแน่นอนค่ะนะคะคุณผู้ชมตอนนี้
แต่ดูสิไม่ดู
เออชิมให้ดู
อ่าชิมให้ดูชิมให้ดู
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายเร็วๆ
ว่ามีมีพิษอ่าเป็นเป็นรสพิษแน่นอน
อ่าเป็นรสพี
นะคะรสชาตินี้
เออ
แน่นอน
เป็นซองเดียวนะ
เอ
อ่า
คะกินก่อนตื่นนะคะเวลาสาม
อ กินก่อน
กินก่อน
ตื่น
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 นี่
กินก่อนตื่น
ละเมอให้ละเมอกินเอา
อืม
กินกินตอนละเมอ
กินก่อนตื่น
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หอมมาก ทุกคนหอมจริง กดนะกดนะกดเนี้ย
เออ
ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้า
ไม่ขายค่ะขายแค่สองร้อยเก้าบาท
กินก่อนตื่นได้เลย
เป็นยังไง
อืม อร่อย
เอ
อ่
แน่นอน
อ
ผิวดีม
า อ่
เอ
าก
า
อ
ก็กินแล้วถ้าเราจะประมาณใส่น้ำ
อืม
นิดนึง
เออ
นิดนึง
เติมนิดนึงแล้วก็กัดแล้วก็แกะเป็นซองนี้แล้วก็เทลงเข้าไป
นี่เลย อ่า
เออ
แต่อร่อยมากคนง่ายๆค่ะ
โอ้
เออ
เออ
วันนี้อร่อยจัดเต็มให้ลูกค้าหน่อยจ้า
วันนี้อร่อยแล้วพรุ่งนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก
เออ
เออแล้ว
วันนี้อร่อยพรุ่งนี้อร่อยมาก
อันนี้คอลลาเจนของพี่โบแน่นอนนะคะ
เออ
แนะนำหนึ่งซองนะคะกิน
เออในนามหนึ่งซอง
ใช่กินทุกวัน
อ่
เออกินทุกวันนะคะ
ตอนตอนเช้าลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
เออ
เป็นงานเจนนี่แน่นอน
เออ
สุดๆซึ่ง
เจอเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ใช่
ไส้
นี่ให้ดู
นี่ดูดูดูเป็นไงเป็นไง
า
อ๋
อ่
ว้า
อ
า
ย ทำถึง
มีแห่งมาก
เอามีแรงมาก
กินแล้วมีแหงม
เลิ ศ
มีแห่งมาก
าก
ใครอยากมีแฮงนะ
ถ้าซื้อแล้วทุกคนก็ได้หนึ่งซองแค่นั้นนะคะราคาเท่านั้น
เออ
เออ
ขอโปรมาค่ะ
เออขอโปร
เออ
นั่งกันมาห้านาทียังไม่ได้โปรไป
เอ้ยลืมโปรเลย
โอ้
เออลืมโปรเลย
ย
แม่ค้าอยู่นะคะ อันนี้คือซองนี้
ลืมโปรเลยโอเค
ซองนี้ประมาณไม่ใส่น้ำตาล
เออ
อ่า
อ่า
ไม่มีน้ำตาลหมดเลยจ้ากินแค่จุกๆมี
แล้วมีแล้วแล้วมีคอลลาเจนไหม
เออ
เออ
อ๋อ
ทุกอย่างนะคะได้แปดแปดห่อ
ฮะ
แปด
ห้า
ไปเลย
ห้าสิบห่อ
ห้าสิบ
สิบห้าห่อ
ห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบ
สิบ
ห้าสิบห่อ
เออห้าสิบ
อ่า
นะคะถ้าสั่งแล้วกดนะคะพี่เจนนี่อยู่กับพี่พี่สุดซื่นนะคะ
ห้าสิบห่อ เออพี่พี่เจนนี่กับพี่สดชื่นอ่า
เออพี่สดชื่นพี่สดชื่นเออพี่สดชื่น
อ่ะ พี่สุดซื่นกินแล้วแต่ดีมากผิวขาวด้วย
อ่
ใช่
เออ
า
เอ้ยขาวมากเลยจ้ะ
อ่า
เอ อ
แนะนำมันนี้เลยค่
เอ ไอเอ
อ่ะ
ไอไม่จับ
ะ
อันนี้เดี๋ยวให้กดเรื่อยๆแล้วก็มีอีกตัวใช่ไหมจ๊ะ
คำคำเพลงนะเพราะว่า จับไม่ทัน มีค่ะมี
มี
อ่ามามา
cushion ค่ะ
มา cushion น้องหลินทำไมมีรูปหลินล่ะ
เออ
ตลับใช้จริงค่ะ
อุ้ยขอ
ไม่เขิน
เออเออเขิน
ตะกร้าขอตะกร้าขอโปรเลยค่ะ
ขอตะกร้า cushion
มามามา
อร่อยมากอ่ะพี่โบ
ขอโปรหน่อยค่ะน้องโบจ๋า
ซอง มา cushion ปกติอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซองพอดีว่าหนูเพิ่งเปิดตัวแบบซองใหม่นะคะตัวใช่ตัวเนี้ยเจ็ดกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่
บุเลิศ
เออ
ว่าวันนี้เฉพาะในไลฟ์พี่เจนนี่หนูให้ลูกค้าคนละหนึ่งซองสำหรับหนึ่งตลับเลย
จ้ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าลูกค้าซื้อแบบตลับหนูให้แบบซองเพิ่มอีกไปเลยหนึ่งซอง
โอ้ย
โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทใช่พี่เบลเราเพิ่งขาย
เท่า
อุ้ย
ไปเนาะ
ไหร่นะ
ร้อย
ใช่ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดราคาอีกก่อนเมื่อกี้ตกใจ
อ่ะ
เออ
อยู่
ไม่ไม่ตลับเนี้ยเท่าไหร่
ไม่ใช่ ตลับนี้ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้หนูจัดโปรในไลฟ์พี่เจนนี่ให้เหลือ สองร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วได้แบบซองแบบนี้ไปด้วยอีกหนึ่ง
เออ โอ
อ๋อ
ซองค่ะ
อ๋อ
ใช่
้
cushion เรา สิบห้ากรัมเลยนะคะ แล้วลูกค้าได้แบบซองไปอีก
โอ้โห
เจ็ด กรัม
โอ้โห
อือหือ
คือใช้ได้ประมาณ สาม เดือนเลยค่ะราคาโปรนี้ไม่มีที่ไหนเปิดขายโปรนี้ในไลฟ์พี่เจนนี่ที่แรกที่เดียวแล้วก็จะไม่ขายแล้วโปรนี้
อือหือ อันนี้เบอร์ห้าสำหรับอะไรคะ
อ่ะผิวเข้มเลยค่ะพี่เจนนี่เบอร์หนึ่งได้เลย
ผิวเข้ม
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองได้เลยค่ะ
อุ๊ยแสดงว่าทำเบอร์ห้านี่คือ
นี่อันนี้อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของเราเอาอีหลาโชว์ตลับ
เบอร์สองครับ
นี่นะคะจะเป็นแบบ
cushion งานผิวนะครับแม่แม่
พรีเซนเตอร์คืองามแท
ใช
บางเบาผิวสวย้มากๆผสม
่
ใจเย็น
primer ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่
โอ้ลิ้น
ใช่
โอ้โ
เอ
เออ
เออตบ
อ
ห
ตบเบาไปมันไม่ซึไม่เข้าหรอกมั้ง
ใช่ ตัวนี้จะ
โอ
เออเออ
เป็น cushion ที่มี
้
primer ในตัวนะคะ จะทำการเบลอรูขุมขนแล้วก็ล็อก makeup ให้อยู่นานมาก ใครที่ชอบแบบว่า cushion งานผิวนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก มีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลื่อนดูแถบเฉดสีในตะกร้าได้เลยนะคะ เอาเอาเอาเออเออเออ
เออเอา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 
เออ
อุ้
เลยพรีเซนเตอร์ทำ
ย
อ่ะพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เลยพรีเซนเตอร์ทำเพิงอีหลีได้นี่
เออ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
บาสโปรโปรนี้ไม่มีที่ไหนนะ
เออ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 
เออเออตบตบตบเออ
เออ เออ
เออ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 อ้า
โอ้
เออ
ว
โอ้ยมา
ทำไมเก่งจังเลยอะหลิน นี่เพิ่งรู้อ่ะ
cushion อะไรเขาเรียกว่าอะไร cushion อะไร
รสชาติโรโรโรวิง
เออ
เออเออ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์
หนู
เออ
เออ
พรีเซนเตอร์ทำถึงเกิน
ใช่แล้วก็ทุกคนค่ะ
เทปร้ายดูนะเพียมหน้าดูนะ
ใช่ เทียบหน้าให้ดู
ก่อนก่อนที่จะเราใช้อันนี้
เออก่อน
อ่า
ถ้าหนึ่งซองนี่
อืม
เขาเขาเขียนให้
เราแถมให้ไปด้วยจ้ะ
เออ
เออ
นี่เลยน้องหลินท่าขอนย่าง
อ่า
เออ
ตบเลยจ้ะ
อ่า
อ่า
น้องลินจ้าขอ
ใครอยากตบกดเลยใครอยากตบกด
ยา
ย่าง
นี่นี่
เออ
น้องหลินท่าเกาะไหม กดซื้อให้พี่โบด้วยจ้
เออซื้อให้
อ่
า
พี่โบด้วยพี่โบเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่มีของ
า
ใช่
อ่า
เออซื้อให้พี่โบด้วยนะคะ
โอ้
จากปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยหกสิบเก้า รับเป็นซองไปอีกหนึ่ง
ชัด
ใช่ค่ะ
นะคะ เหลืออีก สาม นาทีจ้า
ใช่ ทุกคนกดได้เลยเพราะว่าโปรนี้จะไม่ขายที่ไหนเลยนะคะ
แม่อร่อยมาก
นอกจากไลฟ์พี่เจนี่
อร่อยมากเลยเนาะ
อันใดขาย cushion
เออ
ใครใครผู้ชายอยู่
ไม่อันนี้นะอร่อย
เออเอออร่อยมาก
อ๋อคอล
เออ
โอเคเอางั้นแม่แม่ต้อง
ลาเจนใช่ไหม
ใช่
กดแล้ว เพราะว่ามันอร่อยมากเอา cushion
เอาแม่จบแม่
cushion เอาตลับไหม
โอ้ยอันนี้มีอ่า
ตลับ
แม่เอาตัวนี้ก่อนเอาเอา
เอาตลับไหม เอาไหม
ของของหนูอะ
อ๋อไม่เราไม่ให้พี่เจนนี่ใช้ใช้
อ๋อ
ได้
เออจะแบ่งแบ่งพี่เจนนี่หน่อย
อ่ะเปิดให้หน่อย
แบ่งด้วยกัน
ขอบคุณนะคะ
อ่ะหนูใช้แบบซองหนูหนูใช้แบบซอง
นี่เดี๋ยวพี่เอาแบบซองเทที่มือให้ดูได้ปะ
นี่ได้
ได้ตัวหนูขอ
อันนี้เอาอันนี้แบบซองหนู
แบ่ง อันนี้แปดซองนะคะได้ห้าห้าซองจะให้แถมมาอีกสองซอง
อ่
เอ
จ้า
า
อ
ถ้าหยิบหยิบไปสามอันถ้าอันหนึ่งไม่พกพาได้
อ่า ตัวนี้พกพา
เออ
ง่ายๆ
ได้
แต่ใส่กระเป๋าไปเที่ยวไปตื้อไปตื้อตึ๊ดหน่อย
อ่า เออ
อ่
ก็ได้
ไปซื้อไปซื้อหน่อย
าไปตึกตึกหน่อย
แต่ซื้อแล้วสามารถซื้อน้องหลินแล้วก็โทรหาแบรนด์เลยเจ้าของ
เออ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
มาแล้ว
เบอร์ไหน
เบอร์แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้านะคะกด
เออ
เออ
เลย
โทรเลย
อันนี้โรรีวิงนะ
อ่
อ่
ของเรานะ
า
า
คะถ้าพรีเซนเตอร์ของหนูเอง
อ่า
เออ
เจนนี่จะได้รับไปค่ะ
อ่า
ว้าย ค่าพรีเซนเตอร์ของหลินเจนนี่จะได้รับไป
หรอ
ใช่
ไม่ใจดีแท้
หนูจะรับไปเพื่อให้อ่านจะรับให้เจนนี่ไปซองหนึ่ง
อ๋
อ๋อ
แต่ให้พี่เจนนี่หน้าขาวมาก
อ เอ
เออ
อ
เราใช้อินซัน
มาแบนคนละแบน
อันนี้ เออใช่
เอสารว่าน้ำหอม
โปโปโปอันนี้ใช่ไหม
ดูรีวิง
เอาไป
เริ่ม
ลืม
เอาไปเอาไป
มา มามาอันนี้คือของของหนูนะคะเพราะว่า
บอกว่าเหลือสองนาทีสุดท้าย
เออ
อ่ะรีบค่ะอ่ะแม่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 รีบกดนะค
แม่แม่อ้อนแม่แม่แล้วลิน
แล้วแม่จับ
ใช่
ะ
ศึก
วันนี้คุ้มมาก cushion ราคาถูกแล้วก็ได้แบบซองไปด้วย
ใช่วันนี้คุ้มมาก ใช
เอ่อตลับน่ารักมาก
ปกติจะได้แค่ตลับเลย
เบนก็ใช้นะครับผมแบบ
อืม
ใช่ทุก
นี่ให้ดู
ทางบ้านเราผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ครับ
คนใช้หมดเลย
โอ้โห
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโชว์แม่แม่ดูแบบซองใช้ยังไง
โอ้โห
ใช่ปกติแบบซองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ วันนี้ให้แบบว่าเฉพาะในไลฟ์พี่
โอ้โห
ข้อข้อสีไหนคะสีเข้มถ้าเหมาะหนูหอมของหนูสีสีเข้มเหมือนกัน
เจนนี่เลย
อ๋
ครับ
เออ
อ
ศูนย์หนึ่งจะเหมาะกับคนผิวขาวโตอินนะคะขาวมากขาวโตเออใช
เพียบกันเลย ตัวอีนี่คือคนนี้จินนี่แน่นอ่น
ขาวมากขาวโตอินเอาศูนย์หนึ่งได้เลยนะคะผิวขาวเหลืองเอาศูนย์สองผิว
นี่
โตอินคือคนนี้
กลางๆเอาศูนย์สามนะคะ ส่วนผิวสองสีถ้าอยากหน้าผ่องให้เอาศูนย์สามถ้าอยากพอดีผิวให้เอาศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้า
เออ
เออ
สามารถเข้มได้เลยเนี่ย
สวยแขนเนี่ย
เออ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 
อันนี้นะคะถ้าจับไปค่ะยังมาแล้วทุกคนที่ซื้อตะกร้าเท่านั้นเหลือแค่สองร้อยสิบเก้าแล้ว
อ่า เออ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
เออตกใจค่ะ
นะคะถ้าเราแค่คูปองเราแค่จากราคาเท่านั้นนะถ้าตีราคาสองร้อย
เออ
เออ
ร้อยสิบเก้า
อ่า
จัดให้เลยจ้ะ
เออ
หนึ่งซองประมาณหนึ่งแปดซอง
เออ
ทาทุกวันครับนี่ให้ดูเอาแขนมา
พี่เจนนี่พี่เจนนี่หัว
เอาแขนให้หนึ่งสองให้ดู
ทำไมเจ๊ตัว
โอ
โอ้
โอ้โห
้ โอ
ก่อนที่ถูออกนะคะว่าไม่ถูแรงมากนะคะ
้ เออโอเค
การการนานได้เลย
เออ
นี่เลยนะคะนี่นี่ให้ดู
นี่คือไม่ถูแรง
ไม่แรง
ไม่
ไม่
เลย
แรง
แรงเลยเอ
นี่ค่ะ
เออ
อ
ปกปิดได้รอยไม่เลยมีรอยค่ะ
เออ
ถ้ารอยสีไม่มีเราหายเลยเกลี้ยงตับเลยถ้าใช้
โอ้หายเกลี้ยงตับรอยสิวหายเกลี้ยง
เครื่องตับเลย
นี่อันนี้ก็คือเป็นศูนย์สอง
ตับ
อ่ะอุ้ย
ของเราของเราศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ
เออ เออ เออ
ถ้าเหมาะเข้มของพี่จินนี่แน่นอน
เออ
เออแล้วหนูใช้
สดชื่น
เออ
ใช้
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นนะ
อันนี้ใช้แบบไหนนะคะถ้าแบบซอง
เออกูชื่อสดชื่น เออ
มาทาให้ดู
เออมา
อ่าไปนะบูม พี่บูม ขอที่ชูเปียกค่ะ
อ่าพี่บูพี่บู
กูชื่อสดชื่น
สดชื่นสด
อ่ะให้อีกร้อยตลับสุดท้ายนะ ราคาโปรนะคะหนึ่ง
นี่เลย
เออ
ตลับก็ได้กันแดดอีกหนึ่งซอง
ชื่นสดชื่น
สดชื่นกูชื่อสดชื่น
อันนี้สีแบบนี้นะคะถ้า
เออ
จะเหมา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 ะของหนูเป็นสีขาวเหมาะสีเข้ม
เออ
เออ
อ่ะชมพู
เออ เออ
นะคะชอบพี่จินนี่ด้วยนะคะ
เอ้
เออ
อันนี้คือพี่สุดซื่น
ย
พี่สดชื่น
ทาดีมาก
เออสดชื่น
อ่ะกดจ้ารีบกด
พี่
สดชื่นกด
นะรีบกดนะ
สดชื่น
เลย
สองนาทีแล้วจะจะให้เปาขาสามแถมหนึ่งจ้า
เออ เออ อู้
เออ
สามแถมหนึ่ง
จบไหม
ได้กำไรไหม
ได้จะอยู่ขายน้ำโซไปแล้วเกือบเกือบประมาณแปดร้อยคน
โอ
เออ
ดูประมาณแปดคนครับพี่โบเครียด
้ เครียดทำไมอ่ะ
เครียดเครียดทำไม
เครียดลืมทางไอทางบ้าน
อืมอืมอืม
ทางบ้าน
ไอประกอบบ้าน
ทางบ้าน พี่เข้าใจ เออ พี่โบเครียดเรื่องทางบ้าน
ไม่ทางหลังหลังครัว
หลังครัว
น้องครัว
หลังครัวใช่หลังครัวจะเรื่องที่
ด้วยมันเป็นเรื่องของในครัวก็เลยเครียด
เครียด
เครียดแต่ว่าเอ้ามันไม่ได้เลย
เออ
เออมันไม่ได้
มาหามาหาพี่จินนี่
เออ
ถูก
ตอนนี้เลย
มันไม่ได้เลย
มันเป็นมันเป็นปัญหาหลังครัว
มันหลังครัวที่หนู
มันเป็นปัญหาหลังครัว
เออ
ไม่ใช่หลังบ้าน
มันเป็นปัญหาหลังครัว
หลังครัว
เออระบบหลังครัวตอนนี้
เออระบบหลังครัว
มัน ไม่ถ้าพี่เจนนี่มาก็ขอบคุณพี่เจนนี่นะคะ
พามีปัญหาระบบหลังครัว
ขอบคุณเช่นกัน
ที่ แล้วก็รักหนูตลอด
เออเขาบอ
ล้างหนู
แล้วก็ support หนู
กว่าขอบคุณที่พี่เจนนี่มา งั้นเดี๋ยวพี่กลับแล้วก็หลินอยู่เลย
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้กลับพี่อยู่บ้านแล้วมีรถมีน้องมีมีลูก
เออ อ๋อ โอ้
เออแล้วหนูอ่ะ
ลูกโต
เออ
อ่ะหนูอยู่คนเดียว
เออ
ได้เรียนน้องได้พี่เจนนี่
เออ แล้วมีแฟน
รัก
หนูอยากอยู่กับพี่เหรอ
ยัง
ได้
โอ้ย
หนูจะรักพี่สะใภ้
อ่า
ตอนนั่งรถมาแกบอกว่าเดี๋ยวแม่พี่เบนหนูอยากกอดป๊าป๊าเขาเลย
ป้าป้าไหนอ่ะ
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะใกล้ถึงแล้ว
อุ้ยแล้วมันเจอกี่ดังได้ไหน
มามามาหนึ่งหนึ่งไลน์ใกล้ใกล้ใกล้หมดแล้วนะเร็วเร็วเร็วใกล้
เออ
เอา
ทุกคนแม่ เฮ้ย
อุ้ยเอียง
สองบ้าน
เออสองบ้าน
สองบ้าน
ทุก
สองบ้านแล้ว
คนกด
คนทายดู
โอเค
คนกดสองบ้านเหรอ
เออเออ
ชูให้ดูนะคะ
เออ
ถ้าไม่ออกกันนับกันหัวได้เลยจ้า
เออ
โอ้ สู
ยังไง
เอา
อะไรเดี๋ยวไม่กัน
เอาเลย
อ่ะ
เออ พักหน่อย พักหน่อย
ถ้าเจอซื้อแล้วซื้อเลยนะคะขอยมึงไง
เอ
งง
เออ
อ ซื้อเลยข่อยเมื่อย
โอ้ยเอาเ
โอ้ย
มาจัดโปรลูกค้าแถมหนึ่งได้
สู
มันเหีย
แค่ เออ
อ่าให้อีกยี่สิบบ้านนะ
จัดโปรลูกค้าแถมหนึ่งนะคะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
จากกาท่ากดแล้วก็อ่าพี่เจนนี่
เอาวันหลังได้ไหมเดี๋ยวคิวไม่ทัน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้
สดชื่น แล้วก็ซื้อแล้วซื้อเลยค่ะเพราะว่าใส่จริงแน่นอน
อ่า
แน่นอนแล้วเราใช้ตอนไหน
เออ
ใส่ทุกวันเลยค่ะ
ตอนไหนคะ
เออ
อาบน้ำเสร็จหรือก่อนอาบน้ำ
กลางคืน
ก็คือ
ใช้ใช้เสร็จล้างหน้าเลย
ก่อน ก่อนหลังหน้าเสร็จก็คือโบกเอา
เอ่อโปกเอาแล้วโปกเสร็จไป
เรียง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 เลย
อ่า
ไหนอะ
ก็คือออกไปเที่ยว
ใช
อ้าว่
พี่เหมือนกันไปเที่ยวเลยนะไปตื้อเลยวันนี้มันทาให้แบบหน้าขาวๆเลย
ตืด ตืดตืดตืด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
ตืด
โอ๊ย อันนี้
โลด
อันนี้คือเจนนี่ เนียนมาก
เออ
การันตีให้แล้ว
การันตีให้แล้ว
เออ
แนะนำนะคะเป็นโปรเซนน้องหลินท่าขอนยาง
อ่า
เออ
เพราะว่าสายประจำ
ใช้ประจำอ่ะขอสิบ
ใช่
ป่ะ
ตลับสุดท้าย
อ่ะมา
อ่าสุดท้ายสุดท้ายอ่ะ
เร็ว อ่ะฟังโปรดีๆนะคะสำหรับ cushion น้องหลินนะคะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์เนาะซื้อหนึ่งตลับแบบนี้นะคะ แถมกันแดดซองที่แบบนี้ไปมูลค่า อันนี้มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันนี้สองอย่างรวมกันนะคะ จาก สี่ร้อยเก้าสิบเหลือแค่ สองร้อยหกสิบเก้าค่ะ
ใช่
โอ้ย
แล้วมีแบบว่ามีแถมให้เฉพาะอะไรพี่เจนนี่ด้วยแบบซอง
ก็คือหนูจะให้อันไปเลย
อ่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ให้พี่เจนนี่ไปเลยค่ะไปใส่เลย
ไปใส่เลย
โอ้ยได้เลยพี่ก็ใช้
ไปใส่เลยติดซอง
ได้จะใช้เลยจะเจ็ดซอง
เอาทุกวัน
ทุกวันเป็นยังไง
นี่นอนนะคะปึ้งเลย
โอ้ โห น่ารักปึ้งเลย สุดยอด
พี่เจนนี่สวยมากป๊าเกือบตกใจกับสวย
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอดูสคริปต์หน่อยว่าต่อไปใครอ่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้วันอยากไปใส่ของเขา
ขอบคุณครับหลินเร็วๆขอบคุณนะ
น้องหล
อ่าขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
นะคะ ขอบคุณ
น่า
ขอบคุณนะคะพี่
นะคะ
รักมาก
โบขอบคุณ
ค่ะ
ลูก
ค่ะ
ลูกของดาวพี่โบ
เอาไปเลย
เอาไปกินด้วย
เออ
เห็นไหมล่ะอร่อยจริง
จูบจูบมืออ่ะ
พี่เบนขอบคุณนะคะเ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะขอบคุณนะคะ
ดี๋ยวให้น้องมาใหม่
ได้ครับได้
มาอีก เดี๋ยวให้น้องมาอีก
ได้ค่ะขอบคุณนะ
เจอกันนะลูก
ขอบคุณ
จ้
คะ
นะน้องโบ
า
อือหือ
สู่สู่